ผมคิดว่าในระยะสั้นเนี่ยคงไม่น่าจะมีประเด็นอะไรนะครับเราคงจะเดินหน้าตามนโยบายของรัฐบาลนโยบายท่านนายกในการที่เปิดประเทศต่อไป
ค่ะ
การที่เราตรวจเจอผมอยากจะให้ ตีความหมายแบบนี้นะครับว่าแสดงให้เห็นว่าเรามีประสิทธิภาพในการที่จะสกัดกั้นในการควบคุมโรคนะครับเพราะอย่างที่ทุกคนทราบกันดีว่าตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่เราเริ่มเปิดประเทศแล้วก็มีมาตรการต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Test and Go นะครับหรือจะต้องมากักตัวก็แล้วแต่เนี่ยอยากตามที่เป็นข่าวนะฮะว่าคนที่เจอเนี่ยเราเจออยากเขาเข้ามาลักษณะที่ Test and Go นะครับหมายความว่ามามาถึงประเทศไทยปุ๊บนะครับอาจจะต้องมีการตรวจ
ค่ะ
อาร์ ที พี ซี อาร์ นะครับถึงแม้ว่าครั้งแรกที่ก่อนที่มาถึงเนี่ยเขาตรวจมาแล้วก็ตามแสดงว่ามาตรการเราโอเคสามารถสร้างความมั่นใจได้นะครับนั่นคือสาเหตุว่าทำไมเราถึงยังยืนยันว่า
อืม ค่ะ
เดิมเนี่ยวันที่สิบหกธันวาคมเนี่ยเราจะเปลี่ยนจาก อาร์ ที พี ซี อาร์ เนี่ยเป็น เอ ที เค แล้วเนี่ยเราก็ยังยืนยันนะครับว่าขอให้เป็น อาร์ ที พี ซี อาร์ เหมือนเดิมนะครับนั้นเมื่อเราตรวจเจอก็มั่นใจได้นะครับและแม้กระทั่งแพทย์ก็ยืนยันครับว่าถ้าเป็น
อืม
อาร์ ที พี ซี อาร์ เนี่ยโอไมครอนก็ไม่สามารถจะหลุดรอดไปได้นั่นเรื่องที่หนึ่งนะครับเรื่องที่สองนะครับข้อมูลจากต่างประเทศ
ค่ะ
นะครับ ก็ยังแม้ผู้เชี่ยวชาญก็ยังบอกว่าตอนนี้มันยังเร็วเกินไปที่จะสรุปถึงความร้ายกาจของตัวโอไมครอนนะครับคงจะต้องมีการศึกษาเพิ่มเติมนะครับเช่นเดียวกันกับการให้สัมภาษณ์ของท่านอธิบดีกรมควบคุมโรคท่านโอภาสหมอโอภาสก็บอกนะครับว่า ปัจจุบันนี้คนที่ติดโอไมครอนนั้นเนี่ยส่วนใหญ่ไม่มีอาการครับหรือไม่มีอาการเลยล่ะนะฮะแล้วก็นะครับไม่ต้องรักษาตัวในโรงพยาบาลนะครับและที่สำคัญที่สุดก็คือว่ายังไม่มีผู้ใดที่รายงานการเสียชีวิตที่เกิดจากการติดไวรัสไอกลายพันธุ์โอมิครอนนี้นะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าในระยะสั้นนะครับจนถึงปัจจุบันนี้วินาทีนี้นะผมคิดว่ายังไม่น่าจะมีผลกระทบอะไรต่อสถานการณ์การท่องเที่ยวในประเทศไทยครับสถานการณ์การท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวต่างประเทศก่อนนะครับ
อืม เสียชีวิต ค่ะ ค่ะ
อันนี้เราก็ดำเนินการอย่างเป็นขั้นเป็นตอนในการเปิดประเทศเพื่อสร้างความมั่นใจทั้งในส่วนของคนไทยที่ในฐานะที่เราเป็นเจ้าบ้านรวมทั้งนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากต่างประเทศซึ่งเขาก็ปรารถนาที่จะออกเดินทางท่องเที่ยวหลังจากที่เหมือนคนไทยฮะคืออยู่ภายใต้สถานการณ์โควิดมาเกือบสองปีนะครับภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เรามีโอกาสต้อนรับตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับแล้วก็สมุยนะครับแล้วก็จะมาในส่วนของพังงากระบี่และล่าสุดก็คือในส่วนของที่เปิดประเทศเลยตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนตัวเลขที่ผมมีอยู่ในมือตอนนี้ตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่เราเปิดประเทศมานะครับ
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพันสี่ร้อยหกสิบเก้าคน นะครับเมื่อวานมีนักเที่ยวเข้ามาประมาณ
อืม
หกพัน กว่าคนเมื่อเทียบกับวันที่หนึ่งพฤศจิกายนเนี่ยวันนั้นมีเข้ามาผมจำได้เพราะผมรายงานท่านนายกก็คือ สองพันยี่สิบสี่ คนปรากฏว่าเราสามารถตัวเลขอัพอัพขึ้นมาสามเท่าภายในเวลาหนึ่งเดือน